โอเค Live Show โอเค ไลฟ์ โชว์
โดยน้ำมันจมูกข้าวผสมน้ำมันรำข้าวและน้ำมันจมูกข้าวสาลีตรายูนิไรซ์
ต้อนรับกลับเข้าสู่ โอเค ไลฟ์โชว์ วันนี้กับอ้ายวสุคุยกันคื้นเครงบรรเลงเพลงอ้าย วันนี้เราจะได้ฟัง เอ่อ เพลงของอ้าย เพลงแรกเลยนะครับ เมื่อสักครู่นี้ยัง ยังไม่ได้เล่นให้ฟัง แต่ว่าฟังเป็น
พูดไปชั่วโมงหนึ่งแล้ว
<laughs> แต่ละ
เอ้าเหรอชั่วโมงหนึ่งแล้วเหรอ
ชั่วโมงหนึ่งแล้วครับอ้ายครับ
คุยกันไปชั่วโมงหนึ่งแล้ว
คุยกันไปชั่วโมงหนึ่งแล้วแต่เราก็เปิดเพลงอื่นๆของอ้ายอยู่นะ
อืม
แต่ว่าเป็นนักร้อง
จ้ะ
ที่ที่ถ่ายทอดไปนะครับ ตอนนี้อ้ายจะถ่ายทอดเองเลยเพลงนี้
ค่ะ
คือเพลงหนาวแสงนีออน เป็นอัลบั้มแรกของตั๊กแตน ตั๊กแตนปะทังก้าปะนังกี้
อืม
ซูซี่ปะตังกี้ปะทังก้า
นี่ครับ
นะฮะ
อ่ะจ้ะ
เอามาแรงมากเนาะตอนนี้
ใช่ใช่ มาแรงเรื่องอะไรฮะ
ใช่
เรื่องความรักเขาเหรอฮะ
น่าจะใช่ครับชีวิต lovely อะไรต่างๆเนาะ
<laughs> อ้ายก็เลยมีเพลง อ้ายแต่งหรือเปล่าเพลงนั้นอะไรใช่ใช่เนี่ย
เพลงไหน
อะไรอะเพลงที่ออกมาแรกๆเพลงแรกเลยเนี่ยใช่ใช่อะไรสักอย่าง
อ๋อหรือว่าเธอคือคนนั้นใช่ไหมครับ
เออหรือว่าเธอคือคนนั้น
ไอเออไม่ใช่ครับอันนี้ไอตุ๋ยแต่ง
อ๋อ
น้องในทีมไอตุ๋ยนาดาที่เล่นดนตรีด้วยกันเนี่ยแหละน้องคณะ
เออ คือแต่งจากชีวิตรักของตั๊กกี้ตอนนี้ไหมฮะ
เออก็น่าจะมีส่วนน่ามีส่วนอยู่
เออเออ
น่าจะมีส่วน
หรือเธอคือคนนั้นเนี่ยเหรอ
ครับครับ
เออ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 
โอ้ยตายละดีจัง
happy จัง
ปลื้มมาตั๊กแตนปลื้มมาเพลงนี้ น่าจะปลื้มนะ
ปลื้มค่ะพี่ อันนี้คือเราจะเออเราใส่นีออนใช่ไหม
ดาวแสงนีออน
พร้อมไหมคะ
จัดเลยครับอ้ายครับ
ฟังสบายๆนะครับ
ครับ
มากันสองคนนี่แหละกับสมาน มันเล่นนานแล้วด้วยตั้งแต่งานไหนนะสมาน
งานที่
งานอาจารย์ไข่นะไข่มา
อ๋อ
ครับใช่
เรียน่าที่ภู
แล้วที่เห็น
ใช่
พงษ์
ที่เห็นลงอยู่ในคลิปอยู่ เอ่อสามสี่วันนี่นั่นไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นแล้วเหรอฮะ
ใช่ครับใช่ครับ อ๋อไอ้ที่เอา
ใช่
นั่งเล่นกันใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
ไม่อันนั้นเอา
นานหรือยัง
เอาเอาวงมาฟอร์มกันเพื่อเพื่อจะถ่าย วิดีโอลง YouTube กันคือมาลองลองเซตกันก่อนว่า
อ๋อ ครับ
เราจะตั้ง ตั้งหน้าวงเป็นอย่างเงี้ย เล่นกันสามชิ้นอย่างเงี้ยแล้วก็
อ๋อ ครับครับ
เชิญน้องๆใครอยากมาแจมก็เชิญมามาร้อง
ช่วง ช่วงนี้เห็นมีคลิปร้องเพลงเยอะมากเลยผมติดตามอยู่
ใช่ไหมครับ <laughs> ไม่มันมันแล้วแต่วันก็บางวันก็ feel มันมาก็ร้องหน่อยครับ
อ๋อโอเคจ้ะอ่ะเชิญฟังกันครับสำหรับเพลงนี้หนาวแสงนีออน
ครับ ครับ ครับเชิญครับ
ถึงเว
ลาเราก็มาเจอเจอพบกันเสมอฉันและเธอทักทาย แค่ say hello หรือ เอส เอ็ม เอส ง่ายๆ หมุนมาที่คลื่นนี้ไง ใช่โอเคลูกทุ่ง
ก็หมู่เฮาพี่น้องเจ้าเหนือฟังแล้วม่วนเหลือเปิ้นเปิดเพลงให้ฟัง
มีเพลงจัดหลายมากมายครับข้างถ้าอยากฟังเพลงดังฟังโอเคลูกทุ่ง
ฟังอยู่ใต้ร้อยใจจังหูนุ่มสาวบูดูว่าข้อชูนิ้วหายส่ง เอส เอ็ม เอส กันแบบบายบายพวกเราชาวใต้ฟังโอเคลูกทุ่ง
อยู่อีสานฟังกันหลายหลายขอเพลงตามสายเพื่อนจัดให้มวนมวนจะเพื่อชีวิตหรือลูกทุ่งครบถ้วนอยากสิฟังเพลงมวนฟังโอเคลูกทุ่งอยู่อีสานฟังกันหลายหลายขอเพลงตามสายเพื่อนจัดให้มวนมวนจะเพื่อชีวิตหรือลูกทุ่งครบถ้วนอยากสิฟังเพลงมวนฟังโอเคลูกทุ่ง
ฟังอยู่ใต้ร้อยใจจังหูนุ่มสาวบูดูว่าข้อชูนิ้วหายส่ง เอส เอ็ม เอส กันแบบบายบายพวกเราชาวใต้ฟังโอเคลูกทุ่งโอเคโอเคลูกทุ่งโอเคโอเคลูกทุ่งเพื่อพี่ปานะลุงโอเคลูกทุ่งทั่วไทยโอเคโอเคลูกทุ่งโอเคโอเคลูกทุ่งเพื่อพี่ปานะลุงโอเคลูกทุ่งทั่วไทย
ถึงเวลาเราก็มาเจอเจอพบกันเสมอฉันและเธอทักทายแค่ say hello หรือ เอส เอ็ม เอส ง่ายๆหมุนมาที่คลื่นนี้ไงใช่โอเคลูกทุ่ง
ก็หมู่เฮาพี่น้องเจ้าเหนือฟังแล้วม่วนเหลือเปิ้นเปิดเพลงให้ฟัง
มีเพลงจัดหลายมากมายครับข้างถ้าอยากฟังเพลงดังฟังโอเคลูกทุ่ง
โอ้โฮ
ตกไปอยู่ในภวังค์มากเลยครับ ตอนนี้รู้สึกหนาวมาก
หนาวแสงนีออน
<chuckles> หนาวแสงนีออนมากเลยนะครับ
ครับ
หนาวแสงนีออนได้แรงบันดาลใจอะไรยังไงมายังไงครับ
เออหนาวแสงนีออนเป็นเป็นงานชุดแรกที่ทำให้ตั๊กแตนนะครับมันเป็น
ครับ
เอ่อประเด็นที่ ที่ประชุม ที่ประชุมคิดงานว่าเอ่อในอัลบั้มแรกนี่คงเราจะวาง วางตำแหน่งหรือ position งานของแตนไว้ตรงไหน
อืม
เป็นเป็นลักษณะของแบบไหนก็มองว่าเป็นคงจะเป็นเด็กสาวบ้านนอกเข้ามา ทำงานอยู่ตามโรงงานอะไรพวกนี้
ครับ
นะครับแล้วก็มีภาพของ เอ่อด้วยความที่เขาเป็นคนดูแกร่งๆนะครับเขาอาจจะเขาอาจจะไม่ค่อยสวยแต่เขาดูแกร่งดู
ครับ
ดูเอ่อ ตามประวัติเขาที่เขาเป็นกระเป๋ากระปีรถเมล์มาไป
อา ใช่ทำงานมาเยอะ
ไปทำงานเย็บผ้าโหลที่ผมเอาภาพชีวิตเขามาเขียนในเพลงคนบ้านเดียวกันนะ
ใช่ อือ ๆ ๆ
นะครับเอ่อทำงานเป็นสาวโรงงานเย็บผ้าโหลอะไรพวกนี้เอ้ยเขาก็สู้ชีวิตมาพอสมควรกึ่งกึ่งเพลงเขาก็เลยถูกมองว่าน่าจะเป็นเพลงลูกทุ่ง มีวรรณภาษาแบบเพลงเพื่อเพลงเพื่อชีวิตนิดนึง เล่าเรื่องเหมือนเหมือนเพลงเพื่อชีวิตเหมือนเพลง
อืม
ของวงคาราวานอะไรพวกเนี้ย
ครับ ๆ
มองตรงนั้นนะครับก็เลยดีไซน์เพลงขึ้นมาเป็นแกนอัลบั้มก่อนเพลงหนึ่งก็คือเพลงนี้
อืม
นะครับ
อ๋อ
ในตรงนั้นก็จะมีภาพของผมอยู่ด้วยคือ
อืม
เอ่อภาพของผมหมายความว่าเราก็เป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งที่
ครับ
ที่ฝากโชคชะตาไว้กับ กับเส้นทางข้างหน้านะครับบอกพ่อบอกแม่ว่าเออขอไปเสี่ยงดูก่อน
ใช่ อือ ๆ ๆ
กับเส้นทางแบบนี้กับ กับอาชีพแบบนี้ที่เราเลือกเส้นทางเราเลือกเนี่ยไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่า
อืม ครับ
เวลาที่ บางคืนบางคืนบางคืนอย่างเช่น ทำงานในห้องอัดเนี่ยบางคืนนะครับ ออกมานอกระเบียงนี่ดวงจันทร์มันสว่างสว่างนี่
อืม
มองออกไปที่ ท้องฟ้าแต่ความรู้สึกความรู้สึกคิดถึงบ้านมันก็มาคิดถึงบ้านก็มาแล้วก็
ครับ อืม
เอ ก็ผมก็ออกมานั่งอยู่ ตรงหน้าตู้เย็นห้องอัดก่อนเป็นห้องอัด ของ อาจารย์สลานะครับอยู่
ครับ
นะครับแล้วก็ ออกมานั่งอยู่หน้าตู้เย็นแล้วก็ เขียนสเก็ตงานไว้
อืม
เขียนสเก็ตไว้เขียนสเก็ตความรู้สึกตัวเองเป็นเพลงนี่แหละนะครับแต่เป็น draft แรกๆที่เป็นที่เป็นต้นฉบับนะครับเขียนไว้ นะครับ ตื่นเช้ามาก็เอาให้ครูสลาดูเขาบอกว่าเฮ้ย อืม ถ้าจะให้รัชนกศรีโลพันธ์ร้องในตอนนั้น
อืม
อืม ก็น่าสนใจนะแต่ว่ามัน เนื้อหาที่วสุเขียนนี่มันเป็นเพื่อชีวิตมากกว่าหน่อยมีถ้อยคำที่ดู
ครับ
ดูเป็นสีสีของความเป็นเพื่อชีวิตมันจัดไปหน่อย
อืม
เนี่ยน่าจะเป็น อย่างตั๊กแตนนั่นแหละน่าจะเหมาะแล้ว
อืม
นะครับสุดท้ายก็เลยลงมติว่ามามาอยู่ที่ งานของตั๊กแตน
อ๋อ
นะครับตั๊กแตนเพราะว่าตอนนั้นพอเพลงนี้ ดีไซน์ขึ้นมาแล้วมันมันในตัวเลือกในหัวมันมีหลายคนมาก
อืม
ครับ
อืม
ใจหนึ่งก็ เราตั้งใจว่าจะเขียนออกเป็นสไตล์เพลงเพื่อชีวิตอะไรให้ให้นักร้องที่เรารับผิดชอบอยู่
ครับ
ใจหนึ่งเราก็อยากได้นักร้องที่มันร้องลูกทุ่งดีๆอย่างรัชนกร้อง
อืม
ในในตอนนั้นก็ลังเลแต่สุดท้ายก็ต้องมาเลยมาสรุปที่ตัวตั๊กแตน
ก็ลงตัว
ครับแต่พอเขาถ่ายทอดออกมาเป็นอารมณ์แบบ
ตั๊กแตน เออ
เด็กผู้หญิงสู้ชีวิตใน ที่ หาความแน่นอนในในในเส้นทางชีวิตยังไม่มีเนี่ยเขาก็ถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้ดี
อืม ครับ ใช่ๆ
ครับ
ๆ มันตรงกับอารมณ์ของคนที่มาต่อสู้ในเมืองใหญ่เนาะ
ครับ
แรกฟังตอนแรกนี่ก็แบบ โอ้โฮ มัน <tsk> นี่มันชีวิตเรานี่
อืมเราเข้าไปทุกเพลงเลย
ครับเพราะเพราะตอนนั้น
<chuckles> ชี ชีวิตเราเป็นทุกเพลงเลย
เพราะตอนนั้นผมก็ทั้ง เอ่อคือทั้งบ้านเนี่ยเขาก็เขาไม่มั่นใจว่าเฮ้ยเรามา เป็นนักแต่งเพลงนี่มัน
เออ
มันจะ work หรือเปล่า
ตอนตอนนั้น ตอนแรกที่ก่อนจะมาอยู่แกรมมี่นี่ อ้ายอยู่ที่รถไฟถูกไหม
อยู่รถไฟครับ
ตอนนี้คือไปนำเสนอการเป็นนักร้อง หรือว่าไปนำเสนอเพลง การแต่งเพลง
เป็นนักร้องครับเซ็นสัญญาเขาเป็นนักร้องที่
เป็นนักร้องอ๋อ
ที่รถไฟฟรีห้าปีเซ็นสัญญา
ที่รถไฟก่อน เออ ๆ ๆ
แต่ว่าก็ออกมาซิงเกิลมาสองอัน
อา
นะครับแต่อัลบั้มตัวเองก็ ทำแล้วก็พับเก็บโครงการไว้นะครับหลายอย่างนะครับ ความความคิดประมาณยังยังคิดไม่แตกสักหน่อย
เออ
เดี๋ยวก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเดี๋ยวก็จะออกเป็นคู่กับไอ้ตุ๋ยเดี๋ยวก็อยากจะออกเดี่ยวอะไรพวกเนี้ยความคิดยังไม่นิ่งเท่าไหร่ก็เลยพับโครงการไว้
อืม ครับ แต่ว่าโด่งดังสุด ๆ จากเพลงนึกสิว่าสงสารไหม
ครับเพลงนึกสงสารเพลงนึกสงสารนี่ก็เป็นเพลงที่เขียนไว้ในอัลบั้มของตัวเองนี่แหละ
ตอนนั้น
จะให้ตัวเองร้องแต่คราวนี้พอพับโครงการมาแล้วก็
อ๋อ อ๋อ เหรอ ๆ ๆ
ก็ขายวิยาเขาวิยาก็เอาไปให้นักร้องต่างๆร้อง
เออ
นะครับหลายคนในนั้นนะครับเพลงที่เราทำไว้ในอัลบั้มนั้น
เออๆ อ๋อ
อืม
อ้อยก็ร้องดังเลยอะ อ้อยกลับมากับเพลงนี้
ไม่น่าจะดัง <laughs> ผมว่าอย่างผมร้องเองเนี่ยไม่น่าจะดัง เออนะครับอย่างแกร้องเนี่ยพี่อ้อยร้องอะถูกต้องแล้ว
<chuckles> อ้อยกลับมาเลยนะกับเพลงนี้นะ
ครับ
หลังจากที่คือหายไป หายไปตอนช่วงสารวงนู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็กลับมาพร้อมกับเพลงนึกสิว่าสงสารเนาะ
อืม
ใช่ครับ
เออ เพลงเนี้ย แล้วก็ฝากแฟนผมด้วยนี่ก็อ้ายไหม
ใช่ใช่ครับ
เดวิด อินทีนะ
ใช่
โอ้โห
เดวิดอินทีเกิดจากเพลงนี้เลยอะ
ใช่ครับ
เออ แล้วหลังจากนั้นก็มาอยู่ที่แกรมมี่
เออ ใช่ใช่ครับตอนนี้ย้ายมา เป็นศิลปินที่แกรมมี่
ครับ
ครับ
ก็แต่งตอนนี้หลังจากนั้นคือแต่งเพลงเต็มเต็มตัวเลย
หลังจากนั้นก็รู้สึกว่าเราอยู่ข้างหน้าไม่น่าจะ work แล้ว เพราะว่า
<laughs>
พระเจ้าอะไรต่างๆน่าจะให้เรามาเป็นคนเบื้องหลังมากกว่า เออนะครับ
ไอ้วสุกับครูสลาดนี่น่าจะแนวเดียวกันนะ
เออ
<chuckles>
ก็น่าจะมาจากสายเดียวกันคือเขาเป็นเป็น
คือ เป็นนักร้องเสร็จแล้วเอ๊ะอยู่เบื้องหลังดีกว่า
เป็น น่าจะเป็นคนแต่ก่อนเอ่ออย่างครูสลาเขามีวงเพื่อชีวิตของเขาแต่ก่อนวงจังหันก่อน
เออเออเออใช่ใช่
นะครับอย่างพวกผมก็ทำก็เป็นวงเพื่อชีวิตมาก่อนเล่นในผับ
ฟ้าสร้างมาคล้ายๆกันให้มาแต่งเพลงให้ให้คนอื่น
นะก็ เออครับครับก็น่าจะเป็นแบบอยู่เบื้องหน้าแล้วก็ไม่ค่อย work นะครับ
<laughs>
จริงๆก็ไม่แน่นะถ้าได้ออกอัลบั้มเดี่ยวในตอนนั้นก็ไม่แน่เหมือนกัน
นั่นน่ะสิเออ
นะครับอาจจะไม่ไม่ได้เป็นนักแต่งเพลงให้คนอื่นร้องแต่อาจจะเขียนเพลงให้ตัวเองร้องแบบพวกนางหงาพวกอะไรพวกนี้ก็ได้
เออ ใช่
นะครับประมาณนั้น
แต่ว่าเส้นทางมาทางนี้ซะก่อน
ครับแล้วนี่กลับตัวคงไม่ทันแล้วแหละอายุก็เยอะแล้วแต่ว่าก็จะทำนะฮะมีมีเพลงที่ทำไว้มีเพลงที่ทำไว้อยู่
อ๋อ กำลังกำลังจะเตรียมออกใช่ไหมฮะ
ทำไม่เยอะเลยนะครับแต่ยังไม่มีใครออกให้ทำไม่นานแล้วก็
เออ ออกเองเลยโอ้โหอ้ายเดี๋ยวนี้ลง YouTube
นานนานแล้วก็ด้วย เออครับครับทำทำไม่นานแล้วมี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 หลายมีสิบยี่สิบเพลงนะครับทำเก็บไว้เฉยนะครับทำนะครับเอาไปเคยเอาไปรวมกับพี่ประยัดครั้งหนึ่ง
นู่นนี่นั่น อืม เหรอฮะอ้ายออกมาเลยครับ อ๋อใช่ใช่ใช่
ครับเป็นรู้สไตล์เอาไปห้าเพลงไปรวมกัน
เออเออ เออใช่ใช่ใช่
นะครับตอนนั้น
ครับเดี๋ยวนี้เราอยากทำเราก็ทำเลยอ้ายผมเนี่ยผมทำเรื่อยๆเลยครับผมก็สนองนี้ตัวเอง
ใช่ไหมครับ เออเดี๋ยวนี้มันมันเป็นแบบ
ง่ายค่ะ
เออครับนอนอยู่ทุ่งนาก็เป็นศิลปินได้นะมีเครื่องทำเพลงอันหนึ่ง
แล้ว ใช่ ถูก
แล้วก็นั่นเลยแล้วก็หย่อนลงช่อง
อืม เนี่ยผมทำเสร็จผมก็มาเปิดที่คลื่นบ้างเปิดลง
โซเชียลต่าง
YouTube บ้างแล้วตามตามใจตามอารมณ์ตัวเองอะฮะ
ๆนะครับนะ ครับเดี๋ยวนี้เพลงไม่ไม่จำเป็นต้องไปทำในห้องอัดให้มันแบบเป็น master เรียบร้อยก็ได้เรา
ใช่ ผมอัดที่บ้านนะครับผมอัดที่บ้าน
หยิบกีตาร์ใช่หยิบกีตาร์ตัวหนึ่งขึ้นมาแล้วก็มีไมค์ดีๆหน่อย
ใช่
อัดเลยแล้วก็อัดวิดีโอเลยก็ปล่อยเลย
ถูก ใช่ใครอยากฟังก็ฟังใครไม่อยากฟังก็อย่าฟัง <laughs>
นะครับ นั่นแหละผมว่า
เลิศ
เออ
เข้าคอนเซ็ปต์ผมที่คิดตอนนี้เลยเนี่ยผมก็ทำแบบนั้นเหมือนกัน
เออ
ครับเอาเพลงที่เขียนที่แต่งไว้นี่แหละเอามาลองลองลองเล่นๆชวนน้องไปแจมกันสดๆแล้วก็ปล่อย
นั่นแหละ
เออน่าจะมันดีผมว่า
อ่าไม่แน่นะเดี๋ยวนี้เนี่ยบาง
โชว์ความสดเนาะ
ครับ ครับ
เออไม่แน่เดี๋ยว
เออ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
นี้นะมันก็จะ เดี๋ยวนี้คนก็เสพแนวนี้นะ
ครับประมาณนั้น
เออแบบเรียวๆอินดี้อินดี้
ครับประมาณนั้นใส่เกงขาสั้นมานั่งเล่นนะประมาณนั้น
อ่าดิบๆอย่างนี้คนชอบ
ครับ
ชอบดิบๆนะ
ครับ
เพลงต่อไปเห็นอ้ายบอกว่าจะร้องเพลงใหม่ๆล่าสุดของตักกี้เลยใช่ไหมจ๊ะ
ยังไม่ได้ซ้อมกันอ่ะอาจจะไม่ร้อง
เอาเหรอ
แล้วก็ถือถือเนื้อติดมาด้วยนะครับถือเนื้อติดมาด้วยนะครับอาจจะเป็นช่วงหลังๆก็ได้
อ๋อ เดี๋ยวสิเดี๋ยวแล้วช่วงเบรกเดี๋ยวช่วงเบรกเราจะให้ซ้อม
ครับช่วงเบรกเราลองลองไล่ๆกันสองคนดูก่อนแล้ว
ช่วงเบรกเราจะให้ซ้อม ริมฝั่งหนองหานอ้ายเพลงเพลงนี้มายังไง
ว่าพอจะไปได้ไหม ที่ฝั่งน้องหานก็เขียนให้มนแคนเขียนให้มนแคนนะครับ
ผมชอบมาก เออ
มนแคนก็
เลิศเนาะ
จริงๆผมชอบลายเพลงที่ ครูเพลงรุ่นเก่าที่ท่านเขียนไว้คือพ่อ
ใช่ เคยไปบ้านอ้ายนี่ อ้ายชอบฟังเพลงศรคีรี
ใช่
อะไรพวกนี้เออ
ใช่ครับสอน สอนคีรีแล้วก็ยุคโน้นยุคอาจารย์สนธิสมมาตรที่ครูพงศักดิ์จันทรุกขาอะไรเขียนยุคนั้นผมชอบเอ่อลายทำนองเพลงสายเนี้ย
อาๆๆ เออใช่ ใช่ๆ
ทำนองเพราะมาก
ของครูพงศักดิ์นี่ทำเมโลดีสวยมาก
นะครับใช่ครับคงพงศักดิ์แล้วก็เอ่อพ่อเวลาไปทุ่งนาแต่นั้นสมัยเด็กเขาจะร้องเพลงพวกนี้แหละให้ฟัง
อืม
เราร้องได้ผมนี่ร้องหน้าชั้นได้หลายเพลงด่วนบขสอะไรพวกนั้นน่ะ
เออ ๆ ๆ ๆ
ดอกอ้อริมโขงอะไรพวกนี้เราร้องได้แต่ว่า
เออๆ ๆ
อืม
ก็เรารู้สึกว่าฟากหนึ่งที่เราชอบเพลงเพื่อชีวิตนี่อีกฟากหนึ่งเราชอบเพลงที่ที่เราเคย
อืม ลูกทุ่งเลยอะลูกทุ่งจ๋า
เดินตามก้นพ่อ
ๆ
ใช่ลูกทุ่งจ๋าๆเลยนะครับหรือเพลงที่เราเคยร้องหน้าชั้นเรียนได้คะแนนแปดเต็มสิบ เจ็ดเต็มสิบบ้างอะไรพวกเนี้ย
โอ้โฮก็ได้เยอะอยู่นะ
นะครับ ได้เยอะอยู่ครับสงสัยเป็นลูกครูเขาเลยเยอะ
<laughs>
เออพอดีนั่นแหละครับนั่นแหละครับแล้วก็เรารู้สึกว่าความประทับใจใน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 ท่วงทำนองของเพลงลูกทุ่งยุคเก่าพวกนั้นน่ะ
อ๋อลูกครู
ครับ
ก็เลยอยากโดยตัวมนแคนนี่เขาวางเขาวางตัวคอนเซปต์งานว่าเป็นน่าจะเป็นเพลงลูกทุ่งที่เมโลดี้เหมือนเพลงเหมือนออกไปทาง
อีสานยุคก่อนๆอา
โน่นครับอาจารย์สนธิสมมาตรอะไรโน่นเพลงเก่าๆยุคโน้น
ครับ
เพลงสายอาจารย์เทพพรเพชรอุบลอะไรยุคโน้นนะฮะอาจารย์ศักดิ์สยามเพชรชมพูยุคโน้น
อืม ๆๆ ครับ
นะครับก็เลยต้องเป็นทำนองที่มันอ่าสละเป็นทำนองที่สละสลวยไม่ไม่ไม่ในเมืองมากทำนองไม่ไม่เป็นป๊อปอะไรมากนะครับก็เขียนเขียนเพลงนั้นขึ้นมา
อืม อ
ครับ
ื
เป็นริมฝั่งหนองหานก็คือโดยประเด็นที่ผมได้รับมาเขียนก็คือว่าเป็นเพลงรักบวกสถานที่
ม อืม
นะครับรักบวกสถานที่หมายความว่าเป็นเพลงรักเกี่ยวกับโครงรวมเนี่ยเป็นเพลงรักแล้วก็เอาสถานที่อะไรก็ได้ที่ที่เราประทับใจในสถานที่นั้นแล้วก็มาวางแปะลง
ครับ อืมซึ่งเป็นเพลงสมัยก่อน ๆ ก็จะเป็นแบบนี้
ใช่ครับเหมือนอะไรอ่าหลายหลายเพลงหนุ่มนานครพนมอะไรจะมีชื่อค่รับสาวเพชรบุรีหรืออะไรพวกนั้น
อา ใชๆๆ เอ่อตะวันรอนที่หนองหานหนาวลมที่เรณู
ครับ ครับแม้กระทั่งเพลงในสายเพลงเพื่อชีวิตสายคำเมืองก็มีนะอย่างสาวเชียงใหม่
เลิศจัง
ใช่ๆ
อะไรพวกนี้ก็มี
ครับ เพสมัยก่อนจะเป็นแบบ
ต่างๆ ครับเชียงรายลำลึก
ชวนไปเที่ยวสถานที่ต่าง
ใช่ครับครับ
ๆ แล้วมันมันได้อารมณ์ ได้บรรยากาศ แล้ว
มันเห็นภาพ
แล้วบางเพลงกลายเป็นเพลงประจำ ประจำจังหวัด เป็นประจำท้องถิ่นไปเลย
ครับ
นะครับ
สาวเมืองสิงห์รักสาวเมืองสิงห์อะไรพวกนั้นครับก็จะเป็น
ใช่ครับช้ำรักจากเมืองชล
ใช่ครับใช่
นี่
อ่าช้ำรักจากเมืองชลอันนี้ก็ชอบ
บ้านเราก็มี อ่างทองระทม บ้านเธอก็มี
เออครับ
มีหลายอ่างทองด้วยของพี่เอด้วย
<chuckles> เออ ๆ ๆ ๆ
อะไรนะเอ่อพบรักที่ปากน้ำโพ
มีอ่างทอง
เออ พบรักปากน้ำโพอะไรประมาณอย่างเงี้ย
อ่าครับพบรักปากน้ำโพ
แต่ริมฝั่งหนองหานนี่แบบเมโลดีแบบไหลแบบสวยงาม
น้ำตาหล่นที่โคราช
อะไรประมาณนั้น
เออหลายจังหวัดละ
ครับ
คือเพลงนี้เนี่ยมัน มันเป็นเพลงที่เรียกว่าดังแบบไม่ได้โพรโมตนะ คือคนชอบกันแล้วขอกันมาเรื่อยๆแล้วก็ชอบ
ครับ ครับ
แล้วก็มันแบบมันไหลมา
เพลงสวยอ่ะ
ครับจริงๆ
อืม
เนาะแบบเป็นเพลงสวย
มันไม่ได้อยู่ในเซตของเพลงโปรโมทหรอกที่
เออ
นะครับเพลงโปรโมทเขาจะเป็นเพลงเพลงรักปกติทั่วไปที่ที่ไม่ได้
อาครับ
fix สถานที่ตรงนั้น
ใช่
นะครับแต่ว่าเพลงนี้มันมันเป็น อาจจะคนโหยหาอารมณ์เก่าๆอะไรพวกนี้เขาก็
ใช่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 
ก็มาชอบแบบนั้น
ใช่แล้วคนชื่นคนก็ชื่น
ฟังเพลิน
ชอบขนบขนบเพลงลูกทุ่งแบบเก่าที่มันหายจากช่วงหนึ่งลูกทุ่งแบบเขาเรียกว่าลูกทุ่ง
ชอบ
modern ลูกทุ่งสมัยใหม่มันมามาแรงกันเยอะช่วงนั้น
ใช่ใช่
นะครับทำให้เพลงเบียดพื้นที่ของเพลงลูกทุ่งแบบใช้ขนบเก่าในการเขียนการแต่งนี้มันหายไป
อืม ใช่ใช่
ๆอืม
คนก็เลยอาจจะโหยหาแล้วก็ทำให้ทำมีส่วนที่จะ
เออ
ส่งเพลงนี้ด้วย
มันซึมซึมมานะ
ใช่ครับ
เออจนถึงปัจจุบันนี้นะไอ้ายมีเพลงแนวนี้อีกไหมอะของไอ้าย
ก็ก็เขียนไว้อยู่ครับก็ก็เขียนไว้อยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้อย่างอย่างที่รู้คือตลาดเพลงมันเป็นตลาดยุคนี้เป็นตลาดการเพลงดาวน์โหลดซะส่วนใหญ่
ใช่
เพลงต้องมีท่อนฮุกยิงๆแรงๆหน่อย
อืม
ประเด็น ท่อนหัวใจเพลงที่มันแข็งๆฟาดกกหูสลบเหมือดอะไรพวกเนี้ย
อืมอืม
ฟาดกกหู
ต้องต้องเป็นเพลงต้องเป็นเพลงแบบนี้เพลงที่เขียนไว้ในขนบแบบนี้ก็เขียนไว้เยอะแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ค่อยมีพื้นที่ปล่อยออก
อ
นะครับยังเขียน
ืม
อืม
เก็บไว้อยู่ตามปกติครับเพราะว่าเขียนด้วยความชอบเป็นการส่วนตัวกับเพลงแนวนี้นะครับ
ครับ ครับ
ความชอบในการส่วนตัว
แล้วเอ่อสมานเขียนไว้บ้างครับเพลง
อันนี้ก็เขียนเขียนเพลงครับเขียนเพลง
สมาน กำลังนั่งเหม่ออยู่
เขียนเขียนเขียนครับเขียนเขียนเขียน
ฟังฟังเขาฟัง
เออ
ฟังฟัง
อยู่
เออเออเออ
คนนี้เขาคุมวงออเคสตราห้าสิบ
โอ้ยเลิศอ่ะ
ห้าสิบสองชิ้นห้าสิบชิ้น
อ่าหกสิบชิ้น
โอ
หกสิบชิ้นแล้วเหรอ
้
ครับครับ
หกสิบชิ้นที่อัสสัมชัญ
โอ
นะครับอันนั้นก็
โอ้โ
้
เป็นอาจารย์ที่ถือไม้
ห
ไม่ธรรมดานะจ๊ะ
เป็น conductor
ลูกเป็นอาจารย์
เป็น conductor นะจ๊ะ
จ้าคุมจ้าหกสิบชิ้นค่ะ
conductor นี่นะจ๊ะ โอ้ย
เดี๋ยว
วงขนาดกลาง
มีเพลงที่ผมเขียนให้เขาอยู่เดี๋ยวกำลังจะออกมา
เหรอ
ถ่าย เอ็ม วี ไว้แล้วผมเขียนบทกำกับเอง
ร้องด้วยเหรอฮะร้องเองด้วยเหรอ
ครับคนนี้ร้องเองผมแต่งเพลงให้เขาแล้วก็ทำเพลงให้เขาอยู่เพลงหนึ่ง
เหรอ sample ได้ไหมครับ
อืมเดี๋ยว
sample นิดนึงไหม
เดี๋ยวมันยังไม่เสร็จดีเนาะไม่เสร็จดี
ครับเออเดี๋ยวเสร็จดี
ไม่เสร็จดี
โอเคงั้นเดี๋ยวเรารอฟังนะ
ครับ
คุณสมาน
แล้วเอามาเที่ยวเคลูกทุ่งนะ
เราต้องมาฝากที่นี่นะเราจะ
เอามาเลย
ได้ครับ
ได้เปิด
นะฮะ
ยินดีครับยินดี
นะ
ครับ
เออไอ้มีเพลงไหนจะร้องให้ฟังอีกไหมครับไอ้ชอบเพลงไหนที่สุดในในชีวิตตัวเองมีไหม
โอ้
โอ้โหเยอะไหม
อืม ในที่ชีวิตตัวเองก็ต้องเป็นเพลงที่ตัวเองร้อง
ครับ
นาทีสุดท้ายอย่างเงี้ยเพลงซิงเกิลแรกของชีวิตอย่างเงี้ย
โอ
ชื่อเพลงเพราะอ่ะ
้ ซิงเกิลแรกของชีของชีวิตเลย
ใช่ใช่ครับอยู่ในชุดเสียงเพรียกแห่งชีวิตชุดที่สี่
เออเออ
เสียงเพรียก
เพราะมันเป็นเป็นเหมือนเพลงที่
เออเออ
มันเป็นเป็นเหมือนเพลงที่ แสดงตัวตัวตนเรา
อืม
ออกมาให้คนฟังได้ฟัง
ครับ
เป็นครั้งแรก
จักหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อเราลองลองดูนะฮะลองดู อาสมานลองแจมแจมดูนะได้ไหมคีย์ดีนะ
ครับครับผม ครับผม
ก่อนจะจากกันไปฉันขอเจอเธอ อีกสักครั้ง ก่อนจะเป็นความหลังผ่าน ก่อนทุกอย่างจะเหลือแค่ความทรงจำ ก่อนจะกล่าวคำลาน้ำตาเอ่อใน ใจเหงา ก่อนที่ความเศร้าแสนเจ็บ จะยังรากลึกในใจ ซ้ำเติม ขอจับมือ อุ่นไอสุดท้าย สื่อแทนความหมายว่า ฉันรู้สึกเช่นไร ท่ามกลางความเงียบงัน อยากให้เธอได้ยินเสียงใจ ที่บอกยังรักรักเธอไม่นายแม้ทุกอย่างจะสายเกินการ นาทีสุดท้าย ที่เหลือไว้เพื่อพลัดพราก ก่อนที่เธอจะจากไปกับเขา นาทีสุดท้าย ฉันขอเธอได้หรือเปล่า ช่วยหลอกลวงฉันให้คลายเศร้าด้วยการเอ่ยคำว่ารัก ฉันสักคำ ขอจับมือ ให้อุ่นไอสุดท้าย สื่อแทนความหมายว่า ฉันรู้สึกเช่นไร ท่ามกลางความเงียบงันอยากให้เธอได้ยินเสียงใจ ที่บอกยังรักรักเธอไม่นายแม้ทุกอย่างจะสายเกินการ นาทีสุดท้าย ที่เหลือไว้เพื่อพลัดพราก ก่อนที่เธอจะจากไปกับเขา นาทีสุดท้าย ฉันขอเธอได้หรือเปล่า ช่วยหลอกลวงฉันให้คลายเศร้าด้วยการเอ่ยคำว่ารัก ฉันสักคำ ขอบคุณครับ
โอ้โฮ
นาทีสุดท้ายช่วยหลอกลวงฉันได้หรือเปล่าเธอ
ทำไมเศร้าจังเลยอะ
น่าสงสารจังเลยอ่ะช่วยหลอกลวง
เศร้ามาก
เพลงนี้มันเป็นเพลงที่ เป็นเพลงที่อยู่ในชุดเสียงเพลงสีมันเป็นเพลงเพลงที่โปรโมทก่อน
ครับ
โปรโมทก่อนคือในชุดนั้นจะมีเพื่อนๆอีกสี่ห้าคนมามาคนละสองเพลงเงี้ย
อืม
มามารวมเพลงกันมีพี่สันคำวงศามีเสือเตี้ยมีปากกาสิทธิ์ยุคนั้นมี หลายคนนะครับมีสุธีอะไรพวกเนี้ยนะครับมารวมกัน
อืมอืม
แล้วก็ทำซิงเกิลเหมือนแนะนำตัวนะครับเหมือน introduction คนละสองเพลงแต่ว่าอัลบั้มเนี้ยแต่ว่าเพลงพวกเนี้ยจริงๆมันฉีกออกมาจากอัลบั้มเดี่ยวที่ทำไว้พี่ย้ายทำไว้ตอนนั้นเป็นอัลบั้มเดี่ยวที่ทำไว้แล้วก็พอเพลงนี้มันมันโปรโมทออกมาก่อนนะครับคราวนี้พอจะออกอัลบั้มจริงๆเนี่ยแกเลยบอกเฮ้ยต้องเขียนเพลงสำหรับโปรโมทเพิ่มขึ้นมาเพราะว่านาทีสุดท้ายมันมันจางแล้วมันถูกโปรโมทไปแล้ว
ครับ อืม อืม
ผมก็เลยต้องเขียนเพลงในในคอนเซปต์ในโครงของประเด็นประเด็นเรื่องเดียวกันเนี่ยคือตัวอีกเพลงหนึ่งขึ้นมาก็คือนึกนึกเสี้ยวสงสารขึ้นมา
อื
เพื่อจะเป็นเพลงที่โปรโมทต่อ
อ๋อ
ม
จากเพลงนี้
อืมอืม
เวลาที่จะออกอัลบั้มเดี่ยวจริงแต่อัลบั้มเดี่ยวไม่ได้ออก
อื
นะครับ
ม
แต่ว่าถามว่าเพลงที่ในชีวิตที่ชอบที่สุดก็คงเป็นเพลงนี้นาทีสุดท้ายเพราะเป็นเพลงแรกของเราที่ที่ทำให้เราเริ่มต้นบนคำว่าศิลปิน
ครับ อืม อืม
บนเส้นทางนี้จริงๆนะครับมันอาจจะไม่ไม่ดังมากแต่ว่า
ครับ อืม
มันเป็นตัวที่เปิดเราออกสู่โลกของเสียงเพลงตรงนี้ใช่ครับ
เป็นตัวตนเราเนาะ
อืม
ยิ่งได้ไวโอลินไปด้วยเมื่อกี้นี่เศร้า เศร้าไปถึงไหนเลยเนี่ย จริง
ตับไตไส้พุงเราทะลุไปไหนแล้ว
<chuckles> มัน มันเศร้ามากเลยอ่ะ แล้วอ้ายร้องอินอินอ่ะ
นะครับ
นาทีสุดท้ายเนาะ
ใครอยากจะรู้ที่มาของเพลงของอ้าย ไม่ว่าจะเป็นเพลงไหนลองส่งเข้ามาเดี๋ยวอ้ายจะบอกให้ แต่ว่าเราชอบอีกเพลงหนึ่ง ขอจองเป็นแรงใจ เพลงนี้เราโปรดปรานมาก
อืม
ตอนแรก ตอนแรกเรายังไม่ ตอนแรกเนี่ย เรายังไม่รู้นะว่าใครแต่ง เราก็
อืม
เราเอาเพลงนี้ไปร้อง
พี่ไมค์ร้อง
พี่ไม้ร้อง แล้วเราก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้ไปศึกษาว่าใครเป็นคนแต่งนู่นแต่ว่าเราฟังพี่ไม้ร้อง
ครับ ครับ
แล้วก็มีอยู่งานหนึ่งที่เราเป็นคอนเสิร์ตของดีเจเขาเนี่ย ดีเจจะต้องหยิบเพลงต่างๆมาร้องแล้วเราก็เอา
อ๋อครับ
เอาเพลงนี้ไปร้องในห้องอัด เอา sound ไปร้อง แล้วเราร้องเสร็จแล้วเราก็อินมาก ไปร้องที่ห้อง
ครับ
โอ เอ
อืม
โอ เอบอกเพลงอะไรอ่ะพี่ทำไมถึงได้ มัน มันเหมือนมีจิตวิญญาณอยู่ในเพลงแบบเต็มเปี่ยมมากอ่ะ
อืม อ๋อ
เราก็ เราอินจนแบบเราแบบ เราขนลุกเราน้ำตาไหลอ่ะเราแบบ
เหมือนเราเป็นอย่างนั้นจริงๆเออเหมือนเราเป็นตัว
เหมือนเราเป็นอยู่ในเพลง แต่ละคำที่มันออกมาในเพลงนี้มัน มันแบบมีวิญญาณมากอ่ะ
อืม
มัน มันอินมากเลย เราก็ เราก็เอ๊ะไปใคร ใครแต่ง อ้าวอ้ายแต่งเหรอ
อืม
เอ๊ะ อ้ายแต่งมาจากอะไรยังไงนู่นนี่นั่น
อ๋อ
เราก็เลยไปแอบถามคนนั้นคนนี้
<laughs> ครับ
ก็ได้ข่าวว่า
อ่าครับครับ
อ๋อ เขาแต่งจีบแฟนเขา
อืม
อ
อ่าครับครับครับ
เออเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
ครับความรู้สึกตรงนั้นครับความรู้สึกตรงนั้นมาเขียน
ม
<laughs> เออเออใช่ไหม
ครับก็เอามาใช้งานมันเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับเราแล้วก็เอามาใช้งานตามปกติ
อ
อืม ตอนืเริ่มต้นจีบกันใหม่ๆใช่ไหมเพลงนี้
ม
ยังไง
ก็ ก็ความรู้สึกในเพลงมันคือความรู้สึกตอนจีบกันนั่นแหละ
อ๋อ ใช่ใช่ เพราะว่าเรารู้สึกได้อย่างนั้น
อ
ครับ
เราก็อ๋อ
ืม
เรามาปุ๊บเห็นคนที่คนแต่งปุ๊บ อ๋อ เธอคนสวยทำ
คือผมเป็นคนชอบจด
เออ เออ เออ
จะมีอย่างเงี้ยเวลาไปไหนมันจะมีจะมีสมุดอันนึง
เออ เออเออ
อ่าแต่หลังๆมันก็สะดวกนะก็ก็จดใส่โน้ตในโทรศัพท์ได้
ค่ะ
ครับ
แต่ก่อนจะมีสมุดอย่างเงี้ย
เออเออ
เนี่ยคิดอะไรได้ผมก็จะจดไว้นิดนึง
เออ อ๋อ
<laughs>
นิดนึงเงี้ย
เออเออเออ
อย่างละนิดอย่างละหน่อย
สเก็ตไว้ครับอย่างเงี้ยบางทีคิดท่อนเพลงได้ก็จะจดไว้เงี้ย
โอ
อ๋อ
ครับจดไว้ยังยังไม่ต้องเขียนจบก็ได้คิดไว้แค่นี้ก็ก็เขียนไว้แค่นี้ก่อน
้
เออเออเออ
เวลาเจอเหมือนกันเป็นไดอารี่
เออ เออเออ
นะครับเพราะว่าตอนตอนเด็กเนี่ยแม่จะซื้อ
ครับ
สมุด ไดอารี่ให้หนึ่งเล่มปกแดงๆจำได้
ครับ อืมอืมอืม
แล้วบอก เขียนทุกวันนะฝึกเขียน
อืมอืม
เออ
วันนี้ไปทำอะไรวันนี้ไปเตะบอลกับเพื่อนอะไรก็จดไว้ได้จดได้ทุกอย่าง
อ๋อครับ
นะครับผมก็เลยมีก็เลยติดนิสัยเป็น
อ๋อชอบ
ไปไหนมาไหนจะมีสมุดเล่มหนึ่งใช่
ต้องจดไว้เออ
เออเออ
คิดไอเดียอะไรออกก็จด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 คือเอามาใช้งานทีหลังได้ตรงนี้
เออ ครับ แล้วแล้วอ้ายก็ใช้ให้พี่ไม้ร้องเงี้ยเหรอร้องจีบเงี้ยเหรอ
ไม่ไม่ใช่ อันนั้นก็คือ พอพอถูกทำเป็นพอถูกทำเป็นตัวงานขึ้นมาก็
เออเออเออ
ก็ เอาไปเข้าที่ประชุมก็ในในชุดพี่ไม้เขาก็เออเห็นดีเห็นงามด้วยเขาก็ให้พี่ไม้ร้อง
เออ ชอบเธอคนสวยทำงานตึกสูง
ทำงานตึกสูง
เออ
โอ้ยมันใช่อ่ะ
ลงลูกทุ่ง
ฉัน
ฉันเหลือเกิน
มันใช่มากเลยอ่ะ
เออครับ
รักคนนี้มาตั้งนานเนิ่น
นานเนินหวั่นใจเหลือเกินยามเธอมองมา
ครับ
ดีอ่ะ
อืม ครับ
อยากฟังจัง
เลิศมากเลยอ่ะ ไอ้ร้องได้ไหมอ่ะ
อืมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทวนกันนะสิ
อ๋อไม่เตรียมใช่ไหม
ครับ
ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยว
ครับ
เอองั้นเดี๋ยวไกสอนร้องแล้วกัน
โอ๊ย
no
อยากลองพี่อีก
ชอบไงเอออ่ะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งกลับมาคุยกับอ้ายต่อนะครับยังมีเพลงเธอคิดว่าที่อยากจะรู้เรื่องเพลงอะไร
ครับผม
โอ๊ย
ที่มาของเพลงแต่ละเพลงมันมีที่มา
นึกสิว่าสงสารรู้ไปแล้วไงเอ
รู้ไปแล้วไงเออเดี๋ยวให้แฟนเพลงช่วยกันเลือกมาด้วย
อ
อืม
สักครู่หนึ่งนะจ๊ะ
ค่ะ
โอเค Live Show.